สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตามที่เกริ่นไว้แล้วในโพสต์ว่าตอนเที่ยงขออนุญาตไปตำส้มตำกินกับไก่อบนะคะ ไม่ใช่ไก่ย่าง เราก็มาดำเนินการเตรียมของเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่เพื่อที่จะทำส้มตำนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไก่อบที่เราซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท เขาก็อบมาให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะจัดการนำไปใส่เตาอบไมโครเวฟต่อนะคะ เพื่อที่จะอุ่นให้มันร้อน แต่เราก็จะกินครึ่งตัวค่ะ อันนี้เราก็มาเริ่มตำส้มตำนะคะ ครกนี้ก็จะเป็นของคุณสามีนะคะ เป็นส้มตำไม่ใส่พริกค่ะ เพราะว่านางกินพริกไม่ได้นะคะ นางกินเผ็ดไม่ได้ นางกินเผ็ดแล้วนางจะปวดท้อง เราก็ตำไม่ใส่พริกให้นาง ก็สามรสไปเลยค่ะ แซ่บๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ไม่ ไม่ถึงกับเค็มมากนะคะ น่ากินไหมคะ อย่าเพิ่งน้ำลายไหลเด้อ ครกต่อไปก็เป็นของเราเองนะคะ เราก็จะตำใส่พริกค่ะ ห้าหกเม็ดแหละ แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว นี่ค่ะน้ำตำส้มตำ คือตำแล้วก็ปรุงน้ำเสร็จแล้ว ให้ดูเรียกน้ำย่อยนะคะ ให้ ให้น้ำลายไหลเล่นๆ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่มะละกอแล้วก็ตำตำตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จาน ตอนแรกก็ไม่ค่อยหิวนะ พอตำเสร็จแล้วทำไมมันสั่นๆก็ไม่รู้ มือสั่นใจสั่น คงจะหิวข้าวแหละค่ะ กว่าจะเสร็จก็บ่ายโมง เตรียม เตรียมโน่นนั่นนี่ก็ไป อ่า ยี่สิบนาทีแล้วก็ตำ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 ทำโน่นนั่นนี่ อบไก่อะไรทั้งหลายแหล่ก็ประมาณจะบ่ายแล้วค่ะ ก็เริ่มหิวมือสั่นใจสั่นแล้วค่ะ ชิมซะหน่อยหล่นลงไปเส้นหนึ่ง นี่แหละค่ะ อันนี้ตำ ตำใส่ปลาร้ากับกะปินะคะ รสแซ่บค่ะ ชวนชวนให้น้ำลายไหล เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ